สวัสดีนะคะวันนี้หญิงก็ จะเริ่มมาทำ คลิปเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องของ IC Plain นะคะ ก็อยากให้ ถ้าไม่เข้าใจเนื้อหาส่วนไหนหรือว่าตรงไหนเนี่ยหญิงพยายามจะย่อยหมวดออกมานะคะ เพื่อให้ ถ้าเราไม่เข้าใจเนื้อหาส่วนนี้เราก็กลับมาดูคลิปได้เพื่อจะได้เพื่อที่จะได้ทวนเนื้อหานะคะของตัวเองเนี่ย ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ จากอันนี้เองเนี่ยหญิงก็ มาเริ่มเลยก็คืออันนี้เป็นคลิปแรกนะคะที่ทำขึ้นมา ก็ตอนแรกเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนว่า IC Plain เนี่ยวันนี้ เราต้องสอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในตัวข้อสอบเนี่ยมีกี่ข้อเนื้อหาที่เราจะต้องเจอเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง นะคะ นะคะ ก็คือวันนี้ก็มาในหัวข้อก็คือ IC Plain เนี่ยเวลาสอบเนี่ยเราจะเจอเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของเนื้อหานะคะ เนื้อหาเนี่ยจะมีทั้งทั้งหมดอยู่ก็คือหนึ่งร้อยข้อตรงนี้ นะ หนึ่งร้อยข้อเนี่ย เราต้องทำทั้งหมดนะคะทำทั้งหมด ต้องผ่านก็คือเจ็ดสิบข้อนะคะ เวลาที่จะใช้สอบเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องบริหารเวลาให้ดีๆนะคะว่า แต่ละข้อเนี่ยเราจะทำอยู่ที่ประมาณกี่นาทีนะคะ เดี๋ยวรอทวนเนื้อหากันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมา ดูเทคนิคนะคะ การทำข้อสอบการบริหารเวลากันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ย IC Plain วันนี้ก็คือหนึ่งร้อยข้อนะคะ ต้องผ่านเจ็ดสิบข้อนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงครึ่ง นะคะ ซึ่งในเจ็ดสิบข้อนี้นะ เราก็มาดูกันว่าอ่ะเจ็ดสิบข้อนี้เนี่ย เราจะไปเจออะไรกันบ้างนะคะ จะมีอยู่สามหมวดนะคะใน IC Plain ในครั้งนี้นะ มีอยู่สามหมวด นั่นก็คือจรรยาบรรณนะคะ จรรยาบรรณ อ่า นี่จรรยาบรรณ จรรยาบรรณเนี่ย นะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบข้อ นะ ยี่สิบข้อ จรรยาบรรณบังคับผ่านสิบสี่ข้อ นะคะ หมายความว่ายี่สิบข้อเนี่ยเป็นเรื่องของจรรยาบรรณนะยี่สิบในหนึ่งร้อยข้อเนี่ยเป็นเรื่องของจรรยาบรรณ ในยี่สิบข้อเนี่ยเราต้องผ่านสิบสี่ข้อ ซึ่งสิบสี่ข้อนี้เนี่ย ถ้าเราคะแนน ได้สิบสี่เป๊ะ อันนี้คือผ่านจรรยาบรรณ แต่ถ้าเราได้คะแนนต่ำกว่าสิบสี่ นะคะ ถ้าได้คะแนนจรรยาบรรณต่ำกว่าสิบสี่ ถือว่าตกหมดเลย แม้ว่าครั้งนั้นเราจะสอบได้สมมุติเจ็ดสิบห้าคะแนนก็ตาม แต่จรรยาบรรณเราได้สิบสามข้อ ถือว่าครั้งนั้นเราสอบ ไอ ซี ไม่ผ่าน โอเคไหมคะ อ่ะ ถัดมาเนี่ยในเรื่องของจรรยาบรรณเองเนี่ย จรรยาบรรณก็จะมีทั้งหมดสามเรื่องนะคะ เป็นหัวข้อใหญ่ๆหลักๆนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ผู้แนะนำการลงทุนต้องรู้นะคะ นั่นก็คือ ในเรื่องขององค์กรเนี่ยนะ อันนี้นะ องค์กร องค์กรเนี่ยมีแนวทางปฏิบัติในการขายและการให้บริการด้านผลิตภัณฑ์อย่างไรให้ถูกต้อง นะคะ อ่ะ องค์กรเนี่ยจะวางตัวยังไงให้มีจรรยาบรรณนะคะ ถัดมาภายในองค์กรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพนักงานนะคะ พนักงานเนี่ยจะปฏิบัติ งานสำหรับ ผู้ทำหน้าที่ติดต่อกับผู้ลงทุนยังไงให้มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วรวมไปถึงเมื่อองค์กรรู้ละว่าจะต้องมีจรรยาบรรณแบบไหน พนักงานรู้ละว่าต้องมีจรรยาบรรณแบบไหน แล้วก็ไปถึงลูกค้านะคะว่าลูกค้าเนี่ยควรที่จะได้รับการแนะนำการลงทุนที่เหมาะสมอย่างไร นะคะ ฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า เป็นเรื่องของจรรยาบรรณนะคะ สรุปแล้วจรรยาบรรณก็คือองค์กรนะคะ ควรมีจรรยาบรรณยังไงนะคะ พนักงานควรมีจรรยาบรรณยังไง แล้วสุดท้ายเนี่ยพนักงานควรไปแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย เขาควรมีคำแนะนำที่เหมาะสมยังไง อันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ บังคับผ่าน สิบสี่ ข้อนั่นเอง นะคะ ถัดมาเป็นเรื่องของความรู้พื้นฐานนะ ความรู้พื้นฐานเนี่ย มีทั้งหมด สามสิบ ข้อ นะ ก็เมื่อกี้จรรยาบรรณไป ยี่สิบ แล้วนะ ความรู้พื้นฐานอีก สามสิบ ข้อนะคะ อันนี้ก็คือ รวมกันเป็น ห้าสิบ แล้วนะคะ อ่ะ หมวดของความรู้พื้นฐานเนี่ย เราก็จะมารู้ว่าการลงทุนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ต้องดูก่อนว่าตลาดการเงิน มันคืออะไรนะคะ ถ้าพูดถึงตลาดเนี่ย บางทีเราอาจจะนึกถึงเวลาเราไปจ่ายตลาดนะคะ ที่จริงแล้วตลาดมันก็คือการสถานที่หนึ่งที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน เราก็ต้องมาดูว่าอ่ะตลาดการเงินเนี่ยมันเป็นยังไง นะคะ มีอะไรอยู่ในตลาดการเงินบ้าง ในตลาดการเงินเนี่ยแบ่งเป็นตลาดแบบไหนนะคะ เหมือนกับที่เราไปจ่ายตลาดกันเหมือนกัน เวลาเราไปจ่ายตลาดเราก็จะเห็นนะคะอ่า ตลาดนั่นตลาดนี่ตลาดนู่นนะคะ เหมือนกันตลาดการเงินมันก็จะมีตลาดแรกตลาดรองอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ต้องไปรู้เรื่องของตลาดการเงินก่อน ว่าตลาดการเงินเนี่ยมีความเป็นมายังไง มีตลาดอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะ แล้วตราสารต่างๆเนี่ยเราจะไปซื้อขายแลกเปลี่ยนผ่านตลาดไหนกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตลาดการเงินที่เราจะต้องรู้ พอเรารู้เรื่องของตลาดการเงินแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะ แล้วอัตราผลตอบแทนนี่มันคำนวณยังไงนะ อ่า ความเสี่ยงมันคืออะไร นะคะ แล้วการ ดูความเสี่ยงเนี่ยเราจะดูยังไงบ้างนะคะ มีเครื่องมือไหนที่ช่วยเราดูความเสี่ยงได้บ้างนะคะ เพื่อที่จะได้พิจารณาในการลงทุนอีกทีหนึ่ง พอเรารู้เรื่องของอัตราผลตอบแทน รู้เรื่องของความเสี่ยงแล้วนะคะ เราก็อยากจะรู้ว่าความสัมพันธ์ของอัตราผลตอบแทนกับความเสี่ยงเนี่ยมันเป็นยังไง อ่า เพื่อที่เราจะได้ใช้สิ่งเหล่านี้ในการวิเคราะห์พิจารณาในการเลือกหลักทรัพย์ นะคะ เราก็ไปดูว่าอ่ะ ถ้าเรารู้จัก อัตราผลตอบแทนแล้วอ่ะคำนวณได้แล้วความเสี่ยงเป็นยังไงแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของอัตราผลตอบแทนและความเสี่ยงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วเราจะวิเคราะห์หลักทรัพย์หรือเลือกหลักทรัพย์เพื่อที่จะลงทุนเนี่ยยังไงบ้าง นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความรู้พื้นฐานนั่นเอง นะคะ อ่ะ นอกจากความรู้พื้นฐานนะคะ แล้วเนี่ยมี สามสิบ ข้อนะ ถัดมาเนี่ย ยังเป็นเรื่องของตราสารทั่วไป อ่า ตราสารทั่วไปอีก ห้าสิบ ข้อ หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยเรารวมกันมี หนึ่งร้อย ข้อแล้วนะคะ จรรยาบรรณ ยี่สิบ ความรู้พื้นฐาน สามสิบ ตราสารทั่วไป ห้าสิบ ตราสารทั่วไปคืออะไรนะคะ ตราสารทั่วไปเขาก็จะแบ่งเป็นตราสารทุน สิ่งที่เราต้องรู้นะ เรื่องของตราสารทุน ตราสารหนี้ และกองทุนรวม นะคะ ทั้งสามหัวข้อใหญ่ๆเนี่ย ตราสารทุน ตราสารหนี้ กองทุนรวมเนี่ย เขาก็จะแบ่งใน ห้าสิบ ข้อเนี่ย ก็แบ่งอย่างละเท่าๆกัน นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือคร่าวๆที่เราจะต้องรู้ในส่วนของ IC Plain นั่นเอง นะคะ สำหรับวันนี้เราก็รู้คร่าวๆแล้วว่า IC Plain เนี่ยต้อง รู้อะไรบ้างนะคะ มีกี่ข้อ ต้องมี ต้องผ่านกี่ข้อนะคะ แล้วก็เวลาทำข้อสอบมีกี่ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ละ part ของ IC Plain เนี่ยมีกี่ข้อ และที่สำคัญก็คือจรรยาบรรณ มี ยี่สิบ ข้อก็จริง แต่เราต้องผ่าน สิบสี่ ข้อ นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วก็รอดูคลิปถัดๆไปนะคะว่า จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ